วันนี้ก็จะไปติดตามชีวิตรถบริการเปลี่ยนยางถึงบ้านเรานะครับนี่คือรอบที่2แล้ว
อ๋อใช่ รอบที่สองแล้วครับ
ทำไมคุณแมนถึงตัดสินใจเลือกดาวันติอะครับ
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เลือกเองนะครับ เป็นทาง Tiresbid เลือกให้นะครับ
ผมขอ3คำให้กับบริการ Tiresbid หน่อยครับ
คุณภาพดีเสร็จไว ราคาเป็นมิตรครับ
ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณครับ
ับ สภาพหน้างานก็ ใช้ได้อยู่เลยนะดาวันตินะครับ วันนี้อย่างที่เมื่อเช้าไปนะครับก็เปลี่ยนดาวันติแล้วก็แซวกับทีมช่างไปเหมือนกันว่าใช้ดาวันติทั้งวันเลยวันนี้กินในยับ โอ้ คุณหมอรักษาคนนะครับแต่ Tiresbid รักษายางนะครับแล้วก็
เน้นความคุ้ม
<laughs>
<laughs> เน้นความคุ้ม
ครับ
จริงๆถ้าเกิดว่าอยู่บ้านนี่สามารถกดช่วงบริเวณตรงบริเวณนี้ได้ครับ
ยังไงครับ คิมขอ3คำให้กับการบริการ Tiresbid กับยางดาวันติหน่อยครับ
อ๋อได้ครับรวดเร็วทันใจคุ้มค่าครับ ครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับคิม Tiresbid กลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับไม่ได้มารีวิวยางนะครับแต่ว่าจะมาเช็ค คุณภาพงานบริการเปลี่ยนยางถึงบ้านของ Tiresbid ครับ วันนี้ก็จะไปติดตามชีวิตรถบริการเปลี่ยนยางถึงบ้านเรานะครับเห็นว่าวันนี้มี4งานเราก็อาจจะไปแอบไปเช็คนะไม่ได้บอกเขานะว่าเราจะไปด้วยนะแอบไปนะดูงาน2งานนี้สุ่มดูดิว่าเขาอ่ะให้บริการลูกค้าเป็นยังไงบ้างแล้วมีติดปัญหาอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวจะสอบถามคนที่เลือกใช้บริการเปลี่ยนยางถึงบ้านกับเราด้วยนะครับว่าเฮ้ยทำไมถึงเลือกบริการนี้นะครับแล้วก็มีข้อคอมเมนต์อะไรยังไงเราจะได้เอามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะรองรับในอนาคตนะครับเพราะว่าอีกในไม่ช้านะครับทาง Tiresbid จะมีโปรเจกต์ยักษ์ ยักษ์เลยนะครับสำหรับ การซื้อขายยางและงานบริการเปลี่ยนยาง ในอนาคตนี้ใกล้ๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพเรื่องงานบริการคิมให้ความสำคัญนะครับเราลองไปดูกันครับ จะถึงแล้วครับโอเค นี่เข้าหมู่บ้านมาเจอเลยพอดีเลยเนี่ยรถบริการเปลี่ยนยางถึงบ้านของ Tiresbid เดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์ดูกำลังเปลี่ยนกันเลย เดี๋ยวเราจอดรถแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ดูนะครับว่าเฮ้ย ลูกค้าเป็นยังไงบ้างชอบไหมแล้วก็ไปดูว่าบริการเป็นยังไงบ้างได้มาตรฐานหรือเปล่า นะครับไปเดี๋ยวจอดรถก่อน โอเคครับตามมาครับนี่กำลังให้บริการกันอยู่เลย นี่ ช่างวินช่างโดคนเดิมนะครับ เปลี่ยน Honda Accord สวัสดีครับ พอดีมาจาก Tiresbid นะครับพอดีวันนี้ผมอยากจะมา ดูน้องๆให้บริการเปลี่ยนยางถึงบ้านนิดนึงครับครับจะรบกวนนิดนึงขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับนี่ขออนุญาตติดไมค์นิดนึงได้ไหมครับขออนุญาตติดไมค์นิดนึง
ใช่ครับ ได้ครับ โอเคครับ
ครับ
งั้นถือดีกว่าโอเคครับ
อันนี้พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อผมชื่อแมนนะครับชื่อแมนครับ
พี่แมนเคยใช้บริการ Tiresbid มาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เคยใช้แล้วครับรอบหนึ่งครับ
อ๋อนี่คือรอบที่2แล้ว
อ๋อใช่ รอบที่สองแล้วครับ
แล้ว วันนี้คุณแมนเลือกยางอะไรครับผม
วันนี้เลือกยางยี่ห้อดาวอันติครับผม
ดาวันติเหรอ
ครับผม
นี่พาเพื่อนๆไปดูนิดนึงโทษทีนะครับ
ได้ครับ
นี่แบรนด์ใหม่ของทางเราเองนะครับ
ได้ครับ
ก็ทำไมคุณแมนถึงตัดสินใจเลือกดาวันติอะครับ
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เลือกเองนะครับเป็นทาง Tiresbid เลือกให้นะครับ พอเขาเลือกให้ผมเนี่ยผมก็ต้องไปหาข้อมูลก่อนว่าแบรนด์ใหม่มันเป็นยังไงนะครับใช่ครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์จากอังกฤษนะฮะแล้วก็มีการ test ยางที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่ใช่ใช่
รีวิวค่อนข้างเยอะครับผมก็เลยลองเลือกใช้ดูแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาเนี่ยเป็นมิตรมาก
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
คือมันเป็นแบบว่าจริงๆคุณแมนคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่า ผมมาเป็นคนเอายางตัวนี้เข้ามาใช่ไหมครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมอ่ะอยากได้ยางที่คุณภาพดีๆแต่ว่า ราคาต้องแบบเป็นมิตรเพราะว่า ผมมีคติข้อหนึ่งก็คือ ทำไมยางดีๆคุณราคาต้องแพงก็เลยแบบว่าเอาคีย์เนี้ย
ใช่
แล้วก็มาทดสอบตัวเนี้ย
อืม
ประมาณเกือบปีนะครับก่อนที่จะมาวางขายก็เลยรู้สึกว่าผมค่อนข้างมั่นใจแล้วก็อยากจะให้คนได้ใช้กันนะครับ
ครับ อ๋อใช่ครับราคาดีมากทุกคน
ครับ ราคาดีใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าชุดนี้ผมรู้สึกว่าหมื่นต้นๆเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมื่นต้นๆครับทุกคนสบายกระเป๋ามาก
แล้วตอนนี้ก็มีผ่อนด้วยผ่อน 0% อีกยาวๆเพราะฉะนั้นก็ผมว่าน่าจะตอบโจทย์แล้วก็อยากจะให้ได้ลองใช้กัน
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมครับเปลี่ยนถึงบ้านครับเนี่ย
ครับ
พร้อมยางเลยใช่เปลี่ยนถึงหน้าบ้านเลยครับ
ครับก็ขอบคุณคุณแมนมากๆนะครับที่แบบว่าเลือกใช้บริการ
ครับ
Tiresbid แล้วก็
ใช่ครับ
กล้าที่จะทดลองใช้ในตัวของแบรนด์ดาวันติเรา
ครับผม
เดี๋ยวผมอยากจะขออนุญาตคุณแมนอีกทีนึงเหมือนกับว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเพราะนี่ครั้งที่2ใช่ไหม
ได้ครับ ได้ครับ ใช่ครับครั้งที่สองนะทุกคนครั้งที่สองแล้ว
แล้วถ้าครั้งที่3เนี่ยถ้าเปลี่ยนรอบหน้าเนี่ยผมขอมารีวิวนิดนึงว่าเฮ้ยคุณแมนใช้ดาวันติไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ได้ครับยินดีเลยครับ
นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับยังไงเดี๋ยวให้ช่างทำงานต่อนะครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ชอบทำงานอยู่ครับ
ครับ บริการเปลี่ยนยางถึงบ้านเราอะครับก็เนี่ยครับมีเครื่องเปลี่ยนยางนะครับเป็นแบบมีแขนกดนะครับไม่ใช่แบบว่าล็อกมือนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นเครื่องถ่วงล้อ นะครับผม ก็คือพูดง่ายๆจริงๆก็คือครบจบนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนยางนะครับแต่ว่ารถเปลี่ยนยางถึงบ้านเราจะไม่ได้มีตั้งศูนย์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องตั้งศูนย์เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของช่วงล่างด้วยถ้าช่วงล่างมีปัญหาเนี่ยมันต้องซ่อมแซมก่อนแล้วถึงจะตั้งศูนย์ได้ถ้าไปตั้งศูนย์เลยอีกสักพักนึงอ่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวเรื่องศูนย์ล้อก็มีปัญหาอีกเพราะฉะนั้นมันจะไม่จบแล้วก็พอดีเรื่องแบบเปลี่ยนช่วงล่างเนี่ยมันใช้เวลาเยอะเราก็เลยแบบว่า แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยไปเปลี่ยนที่จุดบริการจะง่ายกว่านะครับผมมาตาม วินโอ้โห วันนี้ดาวันติเต็มคันเลยนะ มีไปเปลี่ยนอีกกี่ที่เนี่ย
สองที่ครับ
อีก2ที่เหรอ นี่2354 58นี่อะไรเนี่ย2155 17
ผมว่าพี่
เคอยู่นะครับ แล้วก็นี่มีเครื่องปั๊มลม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่สะดวกนะครับเป็นคอนโดอะไรเงี้ยเราก็มีเครื่องปั่นไฟด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พูดง่ายๆรถบริการเปลี่ยนยางถึงบ้านของเราเนี่ย มีอุปกรณ์ครบหมดแล้วก็เหมือนเปลี่ยนยางที่ร้านเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างได้มาตรฐานหมดนะครับพวกเครื่องถ่วงเงี้ยทุกคนอาจจะแบบเป็นห่วงใช่ไหม เราเนี่ย calibrate ประมาณครึ่งปีทีหนึ่งครึ่งปีทีหนึ่ง ก็คือแบบตั้งสาย belt ข้างในให้มันไม่ยืดเกินไปถ้ามันยืดเกินไปเนี่ยการหมุนการสั่นเนี่ยมันอาจจะไม่ดีนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เราก็ calibrate บ่อยๆนะครับมันจะได้แบบความนิ่งในการใช้งานมากนะครับแล้วที่สำคัญสมมติว่าถ้าคุณเปลี่ยนแล้วมีปัญหามันมีโอกาสอยู่แล้วการ error อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีรับประกันการติดตั้ง7วันนะครับเราก็ไปบริการให้ถึงที่เหมือนกันนะครับกรณีที่เกิดแบบการสั่นนะครับเกิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีรับประกันดูแลให้หายห่วงครับเรื่องบริการเปลี่ยนยางถึงบ้านของเรานะครับ โดวันนี้กี่งานเนี่ย
วันนี้สี่งานครับ
4งานเลยเหรอ
ครับผม
เหนื่อยหน่อยช่วงนี้งานเยอะนิดนึง
งานเยอะครับ
โดยปกติเฉลี่ย
ครับ
วันหนึ่งวิ่งกี่งานเนี่ยโด
เฉลี่ยก็ประมาณสี่งานสามงานครับ
หลังๆทำคิมทำแต่รีวิวแล้วก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ดูเลยว่าช่วงนี้งานหนักขนาดไหน เดี๋ยวหารถเพิ่มไม่ต้องห่วงปีหน้าโปรเจกต์ใหญ่งานเยอะกว่าเดิมแน่นอนเคยวิ่งมากสุดกี่คันต่อวันนะโดตอนเนี้ย ช่วง
มากสุดช่วงนี้เหรอครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสี่คันครับผมสี่งาน
เคยมากสุดกี่คันถึง5ไหม
มากสุด ถึงนะพี่
5คันต่อวัน วิ่งยังไงก่อน วิ่งเหนื่อยอ่ะ ลูกค้าเข้าไปในบ้านแล้วนะครับก็อันนี้ แบรนด์ยางดาวันตินะครับรุ่นโพทูล่าสปอร์ตนะครับไซส์ยาง 225 4 58นะครับนี่ค่า tread wear อยู่ที่400นะครับถือว่า tread wear ค่อนข้างโอเคเลยนะไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่สูงเกินไปนะครับ traction อยู่ที่ A temperature อยู่ที่ A นะครับผมก็ถือว่าเป็นยางที่ ดีนะครับ ก็นี่ผมมาให้ดู ตัวนี้นิดนึงสติ๊กเกอร์นี่ประหยัดน้ำมันได้เกรด D เบรกบนถนนเปียกได้เกรด B นะครับแล้วก็เสียงได้70เดซิเบล นะครับผม ตัวนี้ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันดูนะครับดาวันติ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพราะว่าคิมอะ test มาแล้วจริงๆดีจริงๆนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับก็เติมลมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับตอนเติมลมเนี่ยก็คือเวลาเติมลมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นไหมว่า กดได้เลยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามันยังไม่ขึ้นขอบนะเดี๋ยวสักพักนะเดี๋ยวมันจะขึ้นขอบแน่นอนครับหนึ่งคือเรื่องกักเก็บลมนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันขึ้นขอบไม่เต็มหรือขึ้นขอบไม่ดีเนี่ยมันจะเกิดอาการสั่นเวลาใช้งานครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกที่เขาเติมลมเนี่ยเขาจะเติมลมแบบเยอะก่อนเพื่อให้ขอบมันขึ้นเต็มทั้งหมดนะครับแล้วค่อยมาเช็คลมอีกทีนึงนะครับ เนี่ยพอเขาอัดขึ้นขอบเต็มแล้วใช่ไหมเนี่ยขอบจะขึ้นเต็มแล้วเขาก็จะปล่อยลม นะครับพอปล่อยลมเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยมาเช็คลมนะครับ ก็จะมาเช็คลม นะครับใส่ไส้ไก่ก่อน ถ้าใส่ไส้ไก่เราเปลี่ยนจุ๊บใหม่ทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหายห่วงได้บางทีจุ๊บเก่าเนี่ยมันใช้นานๆใช่ไหมมันเป็นยางโดนความร้อนมันก็เสื่อมนะครับเราก็เปลี่ยนจุ๊บลมใหม่ให้ทุกครั้ง แล้วก็จุ๊บลมของเราใช้ยี่ห้อแปซิฟิกนะครับถือว่าเป็นจุ๊บลมยางมาตรฐานที่สุดแล้วนะครับในบ้านเรานะครับตัวหนึ่งนะแพงมากนะครับผมเพื่อนๆอาจจะเวลาไปเปลี่ยนร้านยางอะไรเขาอาจจะคิดประมาณตัวละ100อะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ลองคิดดูว่าต้นทุนเท่าไหร่นะครับ นี่ถอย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  เนี่ยจริงๆเนี่ยก็คือสมมติว่าบริการเปลี่ยนยางถึงบ้านของเราเนี่ยถึงใช้แจ็คเก้นะครับแต่ว่าเราก็ เป็นห่วงนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับในส่วนของ3ขาตัวนี้เราก็ใช้ทั้งหมดนะครับ4ตัวนะครับ1 2ด้านหลังอีก2นะครับเพื่อป้องกันนะครับกรณีที่แจ็คเก้เนี่ยมันแบบ อุบิเหตุอุบัติเหตุมันหล่นลงมานะแต่ว่าเราก็มีตัว3ขารองอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆ หายห่วงได้นะครับบางคนบอกว่าเอ้ยใช้แต่แจ็คเก้หรือเปล่าไม่ใช่นะมี3ขารองไว้อยู่นะครับป้องกันไว้นะครับอ่ะใส่ต่อเลยครับ ก็ จะเสร็จแล้วนะครับผมจริงๆใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณ40นาทีเองนะครับ ในการเปลี่ยนยาง4เส้นนะครับตอนนี้ก็ เริ่มใส่น็อตล้อแล้ว นะครับปัญหาตอนใส่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือปัญหาเรื่องเวลาปีนเกลียวนะครับน็อตล้อปีนเกลียวเนาะเวลาเพื่อนๆไปถอดอีกทีนึงอ่ะมันจะปีนเกลียวแต่ว่าอันเนี้ย เราอะครับ เราขันน็อตล้อเนี่ยให้สุดก่อนเลยนะครับก่อนที่จะใช้ปืนยิงนะครับแล้วของเราเนี่ยไม่ใช่ปืนยิงแบบรอบต่ำเพื่อที่แบบแรงเยอะๆนะครับแต่ว่าเราใช้ปืนยิงลมแบบรอบเร็วนะครับเพื่อที่จะให้แค่มันฟิตเฉยๆสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราไปยำน็อตด้วยประแจปอนให้มันมีความแน่นในปอนที่มันเหมาะสมอีกทีนึงนะครับบางที่เนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ไขน็อตอย่างนี้เข้าไปก่อนนะครับ คือวางปุ๊บปืนยิงปั๊บแบบนี้มันมีโอกาสทำให้น็อตล้อเนี่ยมันปีนเกลียวได้ แล้วพอไปใช้นานๆเนี่ยเวลาถอดออกมันน็อตล้อมันจะขาดนะครับผม นะครับ เราใช้รอบเร็วเนี่ยจริงๆรอบเร็วพวกนี้ มันจะมีเขาเรียกนะกำลังที่น้อยกว่ารอบต่ำนะครับ แล้วเวลาเรายิงอย่างเงี้ยครับเราจะยิงฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยๆนะครับเป็นแบบเข็มนาฬิกา12นาฬิกา6นาฬิกา3นาฬิกาแล้วก็9นาฬิกานะครับเพื่อที่จะทำให้ล้อเนี่ยมันสมดุลกันแบบแนบสนิทกับดุมล้อนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้ายิงไล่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 ตามเข็มนาฬิกาเนี่ย เวลาเรายิงฝั่งนึงแน่นแล้วมายิงฝั่งนึงมันอาจจะไม่แน่นพอดีครับมันจะทำให้เกิดการสั่นได้เพราะฉะนั้นการยิงของเราเนี่ยจะยิงเป็นเข็มตรงข้ามเข็มนาฬิกากันนะครับก็เสร็จนี่เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยงานดี นะครับผมแบรนด์ดาวันตินะครับไซส์ยาง225 458แล้วก็นี่ครับ เป็นสิ่งที่เพื่อนๆ concern กันเยอะๆกันนะครับก็คือ จุดสีเหลืองนะครับตรงกับจุบลมนะครับผมถามว่าจริงๆแล้วมันจำเป็นไหมมันไม่ได้จำเป็นซะทีเดียว 100% นะครับแต่ว่าถ้ามันตรงเนี่ยมันก็ทำให้การถ่วงล้อมันง่ายขึ้นครับเพราะว่าน้ำหนักของไอตัวจุบลมเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับจุดเหวี่ยงที่ต่ำที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับชดเชยกันทำให้น้ำหนักเนี่ยมันพอดีกันนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ จริงๆแล้วอ่ะถ้าถ่วงล้อเนี่ยถ้าจุดเหลืองเนี่ยมันไปอยู่ตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าถ่วงล้อลง 100% แล้วเนี่ยมันก็ ค่า balancing ยังไงก็เท่ากันนะครับแล้วก็อันนี้ง่ายหน่อยนะครับก็คือเรื่องปียางเนี่ยเราจะไว้ข้างนอกนะครับนี่ปียาง 2025 นะครับผม ตัวนี้นะครับ Extra Load นะครับสำหรับยาง Davanti Protura Sport รุ่นนี้นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเหล็กล้อเดียว ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเป็นขั้นตอนการชำระเงินนะครับจริงๆอยากจะมาอธิบายนิดนึงครับคุณแมนชำระแบบด้วยการผ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ของเราเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเมื่อก่อนอ่ะทุกคนก็จะแบบรูดบัตรใช่ไหมครับคุณแมนแต่ว่าตอนนี้ของผม
ใช่ครับ
Tiresbid เราอ่ะเป็นชำระออนไลน์นะครับก็เดี๋ยวน้องแอดมินปกติก็จะส่งให้คุณแมนคุณแมนได้รับแล้วหรือยังครับ
อืม นี่ครับลิงก์ของ Tiresbid
ลองกดได้เลยครับ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยว ลองนี่เป็นระบบชื่อว่าระบบ Beam นะครับแป๊บนึงนะครับ
นี่ครับ
นี่อันนี้เป็น Beam นะครับนี่จะมีเขียน Tiresbid อันนี้คือชัดเจนแน่นอนครับว่าเอ้ย ชำระผ่านออนไลน์เนี่ยปลอดภัยนะครับในกรณีที่ใช้บริการ Tiresbid นะครับผมก็ขอบคุณมากคุณแมนมากๆนะครับผมครับ
ได้ครับ
ก็จริงๆทุกครั้งเนี่ยเราก็จะมีป้ายห้อยนี้ให้ด้วยนะครับก็จะมีบอกว่า เปลี่ยนวันที่เท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่แล้วก็ใช้ยางอะไรนะครับผมโอเคนะครับเรื่องรับประกันดาวันติครับตอนนี้เนี่ยรับประกันทุกกรณี180วันนะครับแล้วก็รับประกันโครงสร้าง4ปีนะครับเพราะฉะนั้นไว้ใจหายห่วงได้ครับ อีกนิดนึงครับพอดีตอนนี้เนี่ยคุณแม่ครับยางเก่าเนี่ยฝากผมทิ้งไปด้วยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็ทาง
นะครับ
Tiresbid ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ายางเก่าที่ลูกค้าเอาไปเนี่ยเราเอาไป ส่งต่อนะครับไม่ได้ว่าเอาไปเก็บไปขายนะครับเราไปส่งต่อก็คือหนึ่งเลยสถานที่ที่ต้องการใช้ยางเก่าอย่างพวกแบบสนามเด็กเล่นนะครับหรือว่าแบบ ที่เลี้ยงสุนัขอะไรอย่างเงี้ย สามารถมาเอากับทาง Tiresbid ได้นะครับหรือว่าอีกส่วนหนึ่งถ้ามันเยอะมากๆเนี่ยเราก็จะส่งพวก โรงรีไซเคิลนะครับเอาไปทำเชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมว่า ยางเก่ามันกองเป็นขยะเต็มบ้านเต็มเมืองก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ Tiresbid พยายามแบบช่วยการแบบลดปริมาณขยะนะครับผม ผมขอ3คำให้กับบริการ Tiresbid หน่อยครับ
คุณภาพดีเสร็จไวราคาเป็นมิตรครับ
ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณครับ
ับ เสร็จแล้วครับงานแรก เดี๋ยวเราตามไปอีกงานหนึ่งนะครับ โดคิมไปก่อนนะ
อ๋อโอเคครับ
โชคดีครับเจอกันเจอกันบ๊ายบายเจอกันที่ออฟฟิศ มาถึงบ้านลูกค้า หารถไม่เจอ ตามเสียงไปครับ มาแอบดูอีกเจ้าหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างดูสภาพหน้างานว่าจริงๆรถเบนซ์ถึงบ้านเนี่ย มันแบบ ทำงานง่ายหรือเปล่า สภาพหน้างานก็ ใช้ได้อยู่เลยนะ ไม่ใช่แบบว่าหน้าในหมู่บ้านดีๆตลอดนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยเราก็ เรื่องบริการเนี่ยเราก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ ขอแค่มีพื้นที่เนี่ยแหละครับรถจอด1คันแล้วก็รถกระบะของเราอีก1คันนะครับก็สามารถให้บริการได้ มาเปลี่ยนใช้ยางอะไรครับนี่มาดูกัน ดาวันตินะครับ วันนี้อย่างที่เมื่อเช้าไปนะครับก็เปลี่ยนดาวันติแล้วก็แซวกับทีมช่างไปเหมือนกันว่าใช้ดาวันติทั้งวันเลยวันนี้ก็ Honda Accord นะก็ใช้มั่นใจได้ครับว่ายางดาวันติโพโซล่าสปอร์ตเนี่ยเป็นยางสปอร์ตก็จริงนะแต่เป็นสปอร์ตที่คิมอ่ะทดลองใช้มาแล้ว แล้วมีความนุ่มมีความเงียบนะมันแบบสามารถใช้กับรถ luxury อย่าง Accord เนี่ยได้แน่นอนครับคุณอาจจะรู้สึกไม่ได้นุ่มละมุนมากเหมือนกับยางประเภทแบบนุ่มเงียบหรอกแต่ถ้าเทียบกับยางสปอร์ตด้วยกันแล้วเนี่ยผมรับรองรับประกันเลยว่าคุณก็จะรู้สึกแบบว่า โอเคเลยว่ามันแบบเฮ้ยใช้ได้เก็บรอยต่อถนนดีเสียงก็โอเคนะครับผม ตัวนี้ครับดอนติโพโตล่าสปอร์ตยังไงเดี๋ยวลองไปถาม ลูกค้าดูนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้ยางดาวันติโมโตราสปอร์ตและก็ทำไมถึงเลือกใช้บริการเปลี่ยนยางถึงบ้านกับ Tiresbid ครับโอเคครับลูกค้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พอดีผมมาจาก Tiresbid นะครับมาจากส่วนกลางเลยอยากจะมาแบบวันนี้พอดีคลิปมาดูงาน
อ๋อ โอ้
น้องๆเปลี่ยนยางแล้วก็มาเจอลูกค้านิดนึงครับ
ได้ครับ
พอดีเลยอยากจะขอสัมภาษณ์นิดนึงครับอันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเดียวครับ
พี่เดี่ยวใช่ไหมครับ
ครับ
พี่เดี่ยวผมขอติดไมค์ให้หน่อยได้ไหมครับติดตรงกระเป๋าก็ได้ครับ
ติดไหนได้ครับ ตรงกระเป๋าเนาะได้ครับ
ครับพี่เดี่ยวรู้จัก Tiresbid ได้ยังไงครับ
ก็ตามโซเชียลตาม Facebook เลยครับตามโซเชียลตาม Facebook เลยแล้วก็ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ตัดสินใจเลือกลองเปลี่ยนที่นี่ดูเพราะว่าที่นี่มีบริการเปลี่ยนให้ถึงบ้านเลยอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อครับ วันนี้ใช้เปลี่ยนยางดาวันติ
ใช่ครับวันนี้ของดาวันติที่มานำเข้าจากอังกฤษเนาะใช่ไหมครับ
ครับ ใช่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 ครับ
เพราะว่าเห็นที่นี่นำเข้ามาก็เป็นเจ้าเดียวเลย ใช่ไหมครับเจ้าเดียวในประเทศไทยเลย
อ่าครับใช่ใช่ครับ
ก็อยากลองดูว่าเป็นยังไงบ้างเห็นรีวิวก็โอเคครับ
อืม
รีวิวในเพจเข้าเว็บไปดูก็โอเค
ครับ
ก็เห็นเขารีวิวว่าเป็นแบบว่าแบรนด์ที่ดีแล้วก็ราคาค่อนข้างโอเคด้วย
อ่าราคาใช่ใช่ราคา10,000
ใช่ครับ
กว่าบาทเองครับ
อืมเน้นความคุ้ม
แล้วก็ <laughs>
<laughs> เน้นความคุ้ม
ครับแล้วพี่เดี่ยวนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่อะครับจริงๆแล้ว
อ๋อตอนนี้ก็เปิดคลินิกฝังเข็มครับจริงๆเป็นหมอแผนจีนครับฝังเข็มครอบแก้วยาจีนอะไรประมาณนี้
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ครับ
พอดีผม คือด้วยความเป็นผมเนี่ยผมเป็นคนแบบว่าขับรถเยอะมากแล้วแบบชอบมีแบบปัญหาแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะตูดอะตรงตูดเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ หมอนรอง อ่า สลักเพชรอะไรพวกนี้
สลักเพชร แล้วก็ตรงสันหลังใช่ไหม
อ่า กระดูกสันหลังทับเส้นหรืออะไรพวกนี้มันยึด
กระดูก ทับเส้นใช่แบบเป็นบ่อยมากแล้วรักษาอยู่แบบหลายแขนงเลย
อืม อืม
เดี๋ยวมีข้อแนะนำอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับจริงๆแล้วแบบวิธีกดวิธีอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ได้ครับจริงๆจริงๆก็จริงๆถ้าเกิดว่าอยู่บ้านนี่สามารถกดช่วงบริเวณตรงบริเวณนี้ได้ครับตรงบริเวณช่วงนี้
ยังไงครับ
ตรงนี้เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า QL กล้ามเนื้อ QL ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ร่างกายและน้ำหนักเยอะสุดเวลาเราขับรถนานๆนั่งทำงานนานๆพวกเนี้ย
อ่า ครับ
เราสามารถให้คนกด ยืดตรงนี้ได้
ให้เมียกดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช้เมียได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้ครับแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าสลักเพชรตรงนี้จริงๆทางการแพทย์เขาเรียกว่า
ใช่ใช่
piriformis syndrome ก็คือเป็นกล้ามเนื้อสลักเพชร
อ่า
ซึ่งมันก็จะมีท่ายืดท่าอะไรพวกนี้อยู่ก็จะช่วยตรงนี้ได้เหมือนกัน
สักท่าได้ไหมครับสักท่าได้ไหมท่ายืดตรงสลักเพชร
หลักๆเลย อะไรนะครับ จริงๆเอาที่เอวก่อนจริงๆก็แบบว่ายืดออกมาอย่างนี้ได้ครับ
แค่นี้เองเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้ก็รู้สึกโดนแล้ว โค้งตรงนี้มันจะทำให้กล้ามเนื้อที่หลังตรงนี้เกิดการยืดออก
เออตึงตึง
ใช่ครับตึงแล้วมันยืดออกมันจะช่วยรักษาการปวดเบื้องต้นได้
อ๋อเออตึงจริงตึงจริงครับตึงตรงที่คุณหมอบอกเหมือนกันครับ
ใช่ครับ อืม
อันนี้คุณหมออยู่แถว สมุทรปราการนะครับใช่ไหมแถวนี้เขาเรียกว่าสมุทรปราการตรงช่วงไหนนะครับ
ใช่ครับ แถวนี้อยู่ตรงเขาเรียกว่าบางนาครับถนนสัมพุทธครับแต่ว่ามันตัดออกไป BTS Bearing ได้
ชื่อคลินิกชื่ออะไรนะครับ
ชื่อหนึ่งเดียวคลินิกครับ
ครับเดี๋ยวผมใส่ location ร้านให้ถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาอะไรเนี่ยก็มาหาหมอเดี่ยวได้นะครับผม หมอเดี่ยวมีอะไรบ้างนะมี
หลักๆก็มีฝังเข็มครอบแก้วครับแล้วก็ยาจีนอะไรพวกนี้หลักๆก็จะเน้นเรื่องของพวกระบบต่อมไร้ท่อ พวกนอนไม่ค่อยหลับเบาหวานความดันไทรอยด์อะไรพวกนี้ครับเป็นหลักเลยแล้วก็
ครับ
ประมาณนี้
ได้ครับงั้นขอบคุณหมอเดี่ยวมากนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวให้น้องบริการต่อไม่รบกวนคุณหมอนะครับขอบคุณมากนะคร
ได้ครับได้ครับขอับคุณครับ
บ ดูสภาพยางของคุณหมอครับ กินในยับ โอ้คุณหมอรักษาคนนะครับแต่ Tiresbid รักษายางนะครับนี่ก็ อุ้ย เลือดซิป นี่นะครับก็สภาพด้านในนะครับ แตกหมดแล้วนะครับผมก็ถึงเวลาเปลี่ยนพอดีโชคดีนะครับที่คุณหมอไม่เกิดอุบัติเหตุก่อนหรือว่ายางแตกก่อนนะครับไม่งั้นนะแย่แน่ๆเลย นะครับ ก็อันนี้นะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่แบบหลายๆคนนะไม่ได้แบบสังเกตหรือว่าสังเกตไม่เห็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ย เวลาเรามองจากข้างนอกมันมองไม่เห็นหรอก อย่างน้อยๆอ่ะถ้าให้ดีนะตอนเช็คยางอะไรเงี้ยครับหมุนให้สุดหรือว่าบางทีเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องเงี้ยเรายกล้อขึ้นมายกรถขึ้นมาใช่ไหมเราก็สามารถดูได้นะครับแต่ถ้า เติมลมเฉยๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับก็เป็นจุดบอดจุดหนึ่งนะครับที่ปัญหาของหลายๆคันเหมือนกันนะครับแล้วนี่เป็นเส้นเดียวแล้วก็ไม่ได้เป็น2เส้นด้วยอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นแล้วนะครับอันเนี้ยอาการอย่างเงี้ย การกินยางด้านในอย่างเดียวเนี่ย มันเกิดอาการจากเรื่องของศูนย์ด้วยนะครับเปลี่ยนถึงบ้านเนี้ยเราตั้งศูนย์ไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะแจ้งลูกค้าครับว่าโอเคศูนย์มีปัญหาเราก็แจ้งลูกค้าให้ไปตั้งศูนย์ที่จุดบริการของ Tiresbid ของเราต่อได้ครับก็จะได้หมดปัญหาในส่วนนี้ไปได้ใช้ยางให้คุ้มค่านะครับผมไม่งั้นไม่ใช่หรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับบางคนอ่ะซื้อยางใหม่ไปปุ๊บ ใช้ไปไม่นาน 20,000 โลปุ๊บสึกหมดด้านใน มันก็เป็นปัญหาแบบแล้วที่เราจะต้องแบบทะเลาะกันเนาะว่าเฮ้ยยางคุณไม่ดีบ้างแหละทำไมคุณไม่บอกแต่เนี้ยสภาพอย่างเงี้ยคือต้องตั้งศูนย์ใหม่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ Honda Accord นะครับ 2 3 5 4 58 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆนะ ลูกค้า Accord ที่ซื้อกับทาง Tiresbid ไปใช้ยางดาวันติก็หลายคันแล้วนะ เป็น 10 กว่าคันแล้วนะครับ ก็จะมีรุ่นนี้ Accord ที่ใช้ไซส์นี้นะครับ แล้วก็มี Camry อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ใช้กันนะครับ ก็เป็นยางไซส์ยอดนิยม แล้วก็ รับรองเลยครับ เป็นยางสปอร์ตที่เพื่อนๆจะขับแล้วรู้สึกว่านุ่มสบายแน่นอนครับ คิมขอ 3 คำให้กับการบริการ Tiresbid กับยางดาวันติหน่อยครับ
อ๋อได้ครับ รวดเร็วทันใจคุ้มค่าครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ใช้บริการ Tiresbid ครับ
ขอบคุณครับ
ก็วันนี้นะครับ มาติดตามงาน 2 งานพอนะครับ ดูแล้วเอาจริงๆนะตอนนี้ก็ผมว่าเขาอ่ะทั้งช่างวินช่างโดเนี่ยทำงานกับเรามานานมากแล้ว เรื่อง standard เรื่องอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็ทำงานได้ดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ใช่แค่มาดูมาบอกหรอกว่าเขาทำอะไรเขาทำอะไร แต่ว่าจริงๆแล้วผมมาดูรายละเอียดนะ อย่างพวกแบบป้องกันแม็กรอยขอบแม็กที่เป็นยางเวลางัดอะไรเงี้ยเขาก็ยังใช้อยู่ทุกครั้งนะ แล้วสามขาเขาก็ยังใช้อยู่ทุกครั้งนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ย ผมไม่มาแล้วไม่ได้ใช้ใช้นะ เพราะอะไรเพราะพวกนี้มันเป็นเรื่องของรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆนะที่ผมรู้สึกว่า ต้องทำ บางที่เนี่ยหรือว่าบางคนช่างบางคนเขาอาจจะแบบไม่ได้ใส่ใจในส่วนนี้นะผมก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยอ่ะเอาจริงๆนะถ้ามันเกิดอุบัติเหตุจริงๆมันไม่ใช่ Tiresbid เสียหรอก Tiresbid เสียด้วย แต่ว่าคนที่ต้องรับผิดชอบจริงๆ คือพวกพี่ช่างเขาซึ่งเขาก็ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าเขาดีนะ แล้วก็เรื่องถ่วงผมเห็นผมสังเกตดูก็ลงศูนย์หมดทุกเส้น นะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยเหลือศูนย์เหลือ5เหลือ5เหลือ10อะไรเงี้ยเราก็ใส่ถอดออกมาแล้วก็ใส่ติดเข้ารถเลยไม่ใช่เขาก็คือลงศูนย์หมด เพราะฉะนั้นพวกความละเอียดผมว่าเขายังทำงานได้ดีอยู่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าจริงๆนะครับที่เลือกใช้บริการ Tiresbid ผมก็เชื่อว่าทุกๆคนน่ะก็ยังแบบ รู้สึก happy กับบริการเปลี่ยนยางถึงบ้าน แล้วก็อยากที่จะลองใช้ยางแบรนด์ดาวันติดูนะครับแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะครับยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับรีวิวนะครับคอมเมนต์นะครับว่าใครเคยใช้บริการ Tiresbid บ้างนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับยังไงติดตามคลิปต่อไปกันครับ